ครับสนิท พรหมวงษ์ครับอธิบดีกรมการขนส่งทางบกครับต้องเรียนว่าโดยนโยบายของรัฐบาลนะฮะนโยบายของกระทรวงคมนาคมอันนั้นก็คือการให้บริการสาธารณะในทุกรูปแบบเนี่ยนะ เป็นนโยบายสำคัญเลยที่จะสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจให้พี่น้องประชาชนนะซึ่งเราใช้ในระบบขนส่งสาธารณะเนี่ย ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตประจำวันที่เราใช้บริการรถสาธารณะเนี่ย นโยบายรัฐบาลเลยก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะฮะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในการใช้บริการรถสาธารณะที่มีคุณภาพนะครับพอใช้แล้วก็มีความปลอดภัยมีความสบายใจนะในทุกประเภทของ การขนส่งนะครับต้องเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขนส่งทางบกทางรางทางน้ำทางอากาศตรงนี้จะต้องมีความสมบูรณ์และก็ที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้บริการสาธารณะเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะต้องมีความเชื่อมต่อมีการต่อเชื่อมนะครับก็แปลว่าอะไรก็ทำให้เกิดความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันในวิถีชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเดินทางการเดินทางที่จะมีความสุขได้ก็แปลว่า ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยผมมั่นใจว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคนก็จะอยากจะใช้ในระบบสาธารณะถ้าระบบสาธารณะ ที่ภาครัฐจัดให้มีความครอบคลุมมีความสมบูรณ์มีความปลอดภัยมีความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ความครอบคลุมความมั่นใจเนี่ยก็เรียนว่า ทางรัฐบาลเองเนี่ยซึ่งกรมการขนส่งทางบกนะฮะซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลที่จะมาดูแลมีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องของ การบริหารจัดการในเชิงของการ ใช้ระบบสาธารณะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูทุกโหมดนะครับในแง่ของการออกแบบการวางเส้นทางการวางในแง่ของระบบนี่นะครับคือจริงๆแล้วมันต้องตอบโจทย์ทั้งในเรื่องของปัจจุบันนะครับแล้วก็ในเรื่องของยุทธศาสตร์ที่ทางรัฐบาลที่กระทรวงคมนาคมได้ วางรูปแบบของในการคมนาคมขนส่งนะผมยกตัวอย่างอย่างเช่น ในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสลับซับซ้อนนะฮะในเชิงการให้บริการสาธารณะในกรุงเทพมหานครเนี่ย รวมถึงปริมณฑลนะฮะมันก็จะมีความซับซ้อนในตัวมันเองเพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบนะครับเราจะทำยังไงให้มีความครอบคลุมสมบูรณ์มีการเชื่อมต่อนะฮะที่ ในชีวิตประจำวันคนสามารถที่จะมาเลือกใช้ระบบสาธารณะให้มากขึ้นนะครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่น คนที่จะอยู่ในจุดจุดหนึ่งนะฮะจะเดินทางโดยรถไฟฟ้าจะเดินทางโดยทางเรือนะฮะแล้วก็มาต่อเชื่อมกับ ทางบกนะครับรวมไปถึงทางอากาศคือในชีวิตประจำวันเนี่ยสามารถเดินทางในระบบสาธารณะได้อย่างมีความมั่นใจมีความสะดวกนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเราออกแบบระบบตรงนี้ให้ครอบคลุมและก็สมบูรณ์เนี่ย ผมก็ยังมีความมั่นใจว่ากลุ่มเป้าหมายของใช้ระบบโดยสารสาธารณะจะมีมากขึ้นจากปกติที่มีกลุ่มเป้าหมายที่พี่น้องประชาชนในชีวิตประจำวันต้องใช้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราวางระบบที่มีความครอบคลุมและสมบูรณ์ในการรองรับปัจจุบันรองรับความสลับซับซ้อนในการเดินทางและก็ประเด็นเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาของการจราจรนะครับแน่นอนที่สุดผมเชื่อว่าอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งก็จะ หันมาใช้ในระบบขนส่งสาธารณะนะครับในทุกประเภทการเดินทางนะครับแต่คราวนี้ในเรื่องของบทบาทของกรมการขนส่งทางบกซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบโดยสารสาธารณะที่เป็นทางบกนะครับที่เป็นทางบกก็คือบนถนนหนทางตรงนี้เองเนี่ยเพื่อตอบรับกับนโยบายของรัฐบาลนะครับตอบรับกับยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคม เราก็จะต้องมาดูในเรื่องของ การจัดเส้นทางนะครับการจัดเส้นทางการบริหารจัดการที่จะต้องให้มีการเชื่อมต่อนะครับในทุก ประเภทการเดินทางนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกว่า จะมาโดยสารโดยประเภทของการเดินทางแบบไหนก็ตามสามารถที่จะ เชื่อมต่อในจุดที่เป็นลักษณะเป็นฮับเป็นลักษณะของการเดินทางที่สะดวกมากขึ้นนะครับในทุกรูปแบบเพราะฉะนั้นในการรูปแบบหนึ่งก็คือ การกำหนดเส้นทางของรถโดยสารสาธารณะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลหรือที่เรากำลังจะ มาดูเส้นทางกันใหม่หรือเราเรียกว่าวางแผนแม่บทหรือเราเรียกว่าปฏิรูปเส้นทางนะครับตรงนี้แหละที่เป็นจุดท้าทายที่กรมการขนส่งทางบกกำลังจะเดินหน้าแล้วก็ ในแง่ของวางระบบเส้นทางตรงนี้ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของการเชื่อมต่อประเภทการเดินทางในทุกโหมดการเดินทางไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางบกทางอากาศทางราง นะฮะที่กำลังดำเนินการอยู่เพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งอันนั้นก็คือต้องมีโครงข่ายที่เหมาะสม นะครับโครงข่ายที่เหมาะสมก็แปลว่า ในแง่ของการเดินทางความทับซ้อนนะครับและก็ที่สำคัญ ในลักษณะของ การ ที่ จะไปใช้ แล้วเนี่ยไปซ้ำซ้อนตรงนี้จะต้องไม่เกิดขึ้นเราจะต้องขึงเส้นทางกันมาดูทั้งใหม่แล้วก็ในลักษณะของเนี่ยที่ผมเรียนว่า1เชื่อมต่อก็ได้2ความทับซ้อนต้องไม่เกิดก็คือมีความเหมาะสมในเชิงของโครงข่ายนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือความครอบคลุมความครอบคลุมก็แปลว่าอะไรนะฮะเราจะต้องออกแบบถึงเรื่องของต่อเชื่อมเส้นต่อเชื่อมการเดินทางแล้วโครงข่ายที่เหมาะสมแล้ว แน่นอนที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือครอบคลุมของกลุ่มเป้าหมายนะครับการครอบคลุมก็แปลว่า ต้องมีความสมบูรณ์ในท่ามกลางของความสลับซับซ้อน ที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับตรงนี้มันจะต้องออกแบบให้เกิดขึ้นได้พร้อมๆกันนะครับ แล้วความครอบคลุมตรงนี้เนี่ยก็เหมือนที่ว่า รองรับในแง่ของการพัฒนาการขยายตัวของตัวเมืองด้วยตรงนี้เราต้องจินตนาการและก็คาดการณ์แล้วก็ต้องดูรูปแบบของการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นนะทั้งระบบการคมนาคมขนส่งรูปแบบอื่นด้วยการพัฒนาชุมชนการขยาย ก็แปลว่ามันจะต้องมีความเป็นเขาเรียกมีความยืดหยุ่นนะครับหลังจากเส้นทางที่เรากำหนดไว้แล้วเนี่ย เชื่อมต่อสะดวกนะครับโครงข่ายที่มีความเหมาะสม แล้วก็ มีความครอบคลุมในเชิงของกลุ่มเป้าหมายพี่น้องประชาชนที่จะมารองรับ ที่สำคัญก็คือ หากมีการขยายตัว มันจะมีความยืดหยุ่นตรงที่ว่าไม่ต้องมารีรู้เส้นทางใหม่ สามารถที่จะเชื่อมต่อขยาย ในโครงสร้างเดิมนี่แหละคือเป็นจินตนาการที่เส้นทางที่เราเหมาะสมนะครับแล้วคราวนี้จะตอบโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการยังไงผมเรียนอย่างนี้นะฮะก็คือ เมื่อกี้เราบอกว่าคุณภาพการให้บริการของประชาชนอันนั้นเป็นเป้าหมายหลักนะครับที่เราจะ สร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจและก็มีความปลอดภัยมีความสบายใจ ในการใช้บริการสาธารณะเพราะนั้นก็จะต้องมีโหมดของ ผู้รับบริการนะครับโหมดของ รัฐบาลโดยกรมการขนส่งทางบกที่จะมากำกับควบคุมและก็ดูแลบังคับใช้ ในระบบนะฮะ อีกมุมหนึ่งอันนั้นก็คือผู้ประกอบการนะครับเพราะฉะนั้น ทั้งประชาชนผู้รับบริการกรมการขนส่งทางบกในฐานะตัวแทนของรัฐ และก็ผู้ประกอบการ จะต้องอยู่ในมุมเดียวกันจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันนะครับก็แปลว่าประชาชนจะได้รับการบริการที่มีคุณภาพกรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐที่จะมาดูแลกติกาต่างๆ ผู้ประกอบการก็มีความสำคัญนะครับก็สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรา มาสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วมาทำงานร่วมกันก็คือการทำงานแบบมีส่วนร่วมในทุกมุมที่เราจะให้เห็นภาพเนี่ยนะเรามองว่า ผู้ประกอบการเองนะฮะการที่ใช้บริการอย่างมีคุณภาพผู้ประกอบการก็ต้อง เขาเรียกว่าการประกอบการจะต้องมีความเหมาะสมมีความลงตัวมีความเป็นมืออาชีพในการให้บริการสาธารณะตรงนี้เองเนี่ยกรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็น ภาครัฐที่จะต้องดู ในมุมของเหล่านี้พร้อมๆกันเนี่ย คุณภาพจะต้องเกิดขึ้นก็แปลว่าผู้ประกอบการก็ต้องประกอบการโดยอยู่ได้ นะครับก็แปลว่าการจัดการตรงนี้ต้องมีความลงตัวนะลงตัวทั้งในเชิงของประชาชนผู้รับบริการลงตัวทั้งในเชิงของผู้ประกอบการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะสอดคล้องกันนอกจากโครงสร้างพื้นฐานนอกจาก ตัวระบบเส้นทางที่วางอย่างเหมาะสมแล้วการจัดการก็จะต้องดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ ก็เรียนว่าเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญนะของกรมการขนส่งทางบกซึ่งเราอยากจะให้ในระบบขนส่งมวลชนในระบบของการให้บริการสาธารณะนะครับนอกจากเมืองใหญ่นะกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงการให้บริการระหว่าง ภาคด้วยนะครับถ้าสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยนะฮะเราบริหารจัดการและก็ทำงานในมุมมองพร้อมๆกันที่สำคัญก็คือ ผู้ประกอบการก็ต้องมีความมีส่วนร่วมอย่างใกล้ชิดไปพี่น้องประชาชนก็สะท้อนของความเป็นจริงในการรับบริการนะครับสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่า ไม่ใช่ไกลเกินเอื้อมที่ทางรัฐบาลนะฮะซึ่งกรมการขนส่งดูแลตรงนี้อยู่เนี่ยเรากำหนดทิศทางนะฮะและก็กำหนด แนวทางในการบริหารจัดการไว้ผมคิดว่า เราจะทำงานร่วมกันนะจะทำงานด้วยกันนะครับ เหมือนที่ผมเรียนไว้เนี่ยนะฮะก็คือถ้าสมมุติว่าการให้บริการสาธารณะมีความสมบูรณ์มีความมั่นใจมีความเชื่อมั่นแล้ว กลุ่ม พี่น้องประชาชนที่ใช้บริการรถสาธารณะ ก็ต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าบริการที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในความสลับซับซ้อนของสภาพปัญหาปัจจุบันผมยกตัวอย่างอย่างเช่นแค่ปัจจัยปัญหาในเรื่องของปริมาณรถที่มีมากนะครับระบบการจราจรที่ ติดขัดอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าบริการที่ดีขึ้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะจูงใจนะครับและก็เอื้อและก็สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนที่ใช้ชีวิตประจำวันในการเดินทางมาปฏิบัติภารกิจหรือทำงานโดยประจำวันเนี่ย ก็จะเปลี่ยน มาใช้บริการสาธารณะกันที่มากขึ้นนะครับก็เหมือนที่เรียนไว้ว่า1บริการในแต่ละโหมดเนี่ยจะต้อง มีความ มีคุณภาพนะฮะมีคุณภาพในการให้บริการนะครับมีความสะดวก แล้วที่สำคัญก็คือต้องต่อเชื่อมกันได้ด้วยนะครับคือถ้าสมมุติว่าการเชื่อมต่อของการเดินทางอย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนมาจากทุกมุมของ พื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางเนี่ยจะเดินทางโดยระบบเดียวไปถึง จุดหมายปลายทางเนี่ยในความเป็นจริงจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าการวางแผนใน โครงข่ายมีความสมบูรณ์ของตัวมันเองแล้วก็มีการที่ภาครัฐวางไว้ในการเชื่อมต่อประเภทการเดินทางเนี่ย ผมคิดว่าจะถึงจะมีการเดินทางที่หลายต่อโหมด แต่ถ้ามีความสะดวกประชาชนก็จะใช้ซึ่งนโยบายรัฐบาลและก็กระทรวงคมนาคมนี้ก็ได้ทำรองรับตรงนี้ไว้แล้วก็ในระบบตั๋วร่วมนะครับต่อไปก็ยิ่งสะดวกมากขึ้นเดินทางแต่ละประเภทแต่ใช้ตั๋วใบเดียวก็สามารถที่จะเดินทางต่อตรงนี้แหละ ที่จะเอื้อและก็สนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับมาใช้บริการที่มากขึ้นพอใช้บริการที่มากขึ้นเนี่ยนะฮะ ระบบเนี่ยถ้าผมมองเนี่ย มันก็จะ มีผลในแง่ของการบริหารจัดการก็แปลว่าอะไรนะฮะในการเดินทางที่มากขึ้น ต้นทุนในภาพรวมของ การบริหารจัดการก็จะถูกลงพอตรงนี้ถูกลงก็แปลว่าในทุกระบบอยู่ได้ผู้ประกอบการก็อยู่ได้นะครับพอผู้ประกอบการอยู่ได้ก็จะเสริมในเรื่องของคุณภาพมันเป็นของที่ตามกันนะครับแต่นี้คำว่าคุณภาพคืออะไรนะสิ่งแรกเลยก็คือเมื่อกี้ในพูดถึงเรื่องโครงข่ายกับความเหมาะสมความเชื่อมต่อต่อไปอันนั้นก็แน่นอนก็คือ สภาพของ ตัวรถนะครับสภาพตัวรถเนี่ยจะต้องออกแบบแล้วมีความเหมาะสมนะครับแล้วก็เขาเรียกอะไรมีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความคล่องตัวในกับ สภาพการจราจรที่เป็นอยู่นะครับตรงนี้แล้วก็มี ลักษณะของรูปแบบที่เขาเรียกว่า พอขึ้นไปใช้แล้วเนี่ยจะเกิด เขาเรียกว่ามีความสบายในแง่ของการรับบริการอันนี้ก็คือตัวรถ สำคัญที่สุดควบคู่กันอันนั้นก็คือการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการนะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานขับไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำรถนะครับดูแล้ว เขาเรียกอะไรวะเขาเรียกว่าเป็นมิตรนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือในแง่ของมีความปลอดภัยในการใช้บริการมันจะมีผลต่อเนื่องกันนะครับก็คือ ในระบบที่พอพี่น้องประชาชนเนี่ยนะฮะมีความจูงใจและก็หันมาใช้บริการสาธารณะเนี่ยในภาพรวมของการพัฒนาเศรษฐกิจเนี่ยในทุกด้านก็จะมีการสนับสนุนส่งเสริมซึ่งกันและกันในแง่ของการให้บริการการขนส่งก็ มีความเขาเรียกอะไรนะมีความ เติบโตนะครับแล้วที่สำคัญธุรกิจการท่องเที่ยวการใช้บริการในเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วลงมาแล้วมาต่อเชื่อมโดยใช้ระบบสาธารณะก็จะมีมากขึ้นนะครับแล้วที่สำคัญก็คือพอระบบตรงนี้เกิดความคล่องตัวนะครับการใช้รถส่วนตัวที่น้อยลงนะครับแน่นอนที่สุดอันนั้นก็คือการประหยัดเชื้อเพลิงนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะเสริมซึ่งกันและกันนะครับแล้วเดี๋ยวนี้การพัฒนาที่สำคัญที่สุดอันนั้นก็คือการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มาใช้เป็นเครื่องมือทางการบริหารนี่เป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลสนับสนุนแล้วก็มุ่งเน้นเป็นพิเศษเลยพอการ ของการพัฒนาเทคโนโลยี ในทุกด้านเนี่ยนะ การประสานการติดต่อการ เดินทางในระหว่างที่ การทำงานนะฮะที่ไม่จำเป็นก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นต่างๆนานาเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อซึ่งกันและกันแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือในภาคการผลิตอุตสาหกรรมภาคการผลิตอุตสาหกรรมเนี่ย ในลักษณะของภาคการผลิตก็จะแข่งขันในเรื่องของการผลิตในเรื่องของ รถนวัตกรรมยานยนต์ที่เกิดขึ้นนะฮะตรงนี้ก็จะมีการส่งเสริมในแง่ของภาคธุรกิจอุตสาหกรรมในเรื่องของนวัตกรรมด้านการขนส่งสาธารณะนะครับแล้วก็ ถ้าในลักษณะของการขนส่งที่มีความลงตัวนะครับที่มีความสมบูรณ์ที่มีความ ครอบคลุม นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยแน่นอนที่สุดในภาพรวมของต้นทุนการเดินรถในภาพรวมของต้นทุนการขนส่งมันก็จะส่งผลไปถึงต้นทุนในระบบโลจิสติกถ้าต้นทุนในระบบโลจิสติกเนี่ยมีการบริหารจัดการได้ดีตรงนั้นแหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนในเชิงเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศชาติได้อย่างดีนะครับ ก็เรียนพี่น้องประชาชนนะฮะก็ให้มีความมั่นใจนะครับในทุกภาคส่วนของ ภาครัฐนะครับแล้วก็ให้มีความเชื่อมั่นในเชิงนโยบายนะครับที่รัฐบาลมุ่งเน้น โดยส่งต่อมาถึงทุกส่วนราชการนะครับให้ เน้นเกี่ยวกับเรื่องของการให้บริการประชาชนนะฮะที่มีคุณภาพที่มีความปลอดภัยนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือเรียนว่าในระบบการขนส่งมวลชนเนี่ยนะฮะกรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่บริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของรถโดยสารสาธารณะทางบกเนี่ย เรียนว่า เราจะทำงานควบคู่ไปกับ พี่น้องประชาชนนะครับโดยการมีส่วนร่วมทั้งผู้ประกอบการเองทั้งพี่น้องประชาชนเองนะในระหว่างที่เราจะมาปรับปรุงเส้นทางในขณะที่เรากำลังจะมา วางแผนแม่บทวางเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปเส้นทางใหม่ตรงนี้จะให้เกิดความลงตัวทั้งการให้บริการประชาชนที่ครอบคลุมนะครับในชีวิตประจำวันและที่สำคัญก็คือเราจะมองในเรื่องเส้นทางที่เหมาะสมระหว่างขสมก.ระหว่างรถร่วมและผู้ประกอบการ รถโดยสารสาธารณะตรงนี้เราจะมองไปพร้อมๆกันก็คือเราจะทำการมีส่วนร่วมสร้างความเข้าใจและทำงานไปคู่กันนะครับทั้งประชาชนผู้ใช้บริการและก็ผู้ประกอบการผู้ให้บริการเราจะ ทำการมีส่วนร่วมและก็สร้างความเข้าใจและทำงานไปด้วยกันนะครับ ก็เรียนว่าการให้บริการทางสาธารณะนี่นะฮะซึ่งเป็นระบบที่รัฐพึงต้องดำเนินการเพื่อให้บริการประชาชนนะครับอันนี้เป็นบทบาทหน้าที่ของรัฐแล้วก็เรียนว่าสิ่งที่รัฐกำลังดำเนินนโยบายเนี่ยเป้าหมายหลักเลยก็คือการให้บริการพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดตรงนั้นก็คือเรามุ่งเน้นในเรื่องของการให้บริการที่มีคุณภาพการให้บริการที่มีความสะดวกนะครับและก็ในทุกรูปแบบของการให้บริการก็เรียนพี่น้องประชาชนก็คือตรงนี้เองเนี่ยทางรัฐบาลหรือกรมการขนส่งทางบกเราเนี่ย เรามีความ มั่นใจนะที่จะ ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและที่สำคัญที่สุดก็คือ มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสาธารณะนะครับแล้วก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะฮะ ใช้บริการสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับในทุกประเภทการเดินทางนะครับคือถ้าพี่น้องประชาชนมาให้บริการสาธารณะที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบการขนส่งสาธารณะระบบการให้บริการสาธารณะเนี่ย มีความลงตัวและก็มีการสนับสนุนและที่สำคัญก็คือการประกอบการที่ทุกอย่างก็จะมาดูแลในระบบซึ่งกันและกันและสิ่งเหล่านี้ก็แน่นอนที่สุดก็คือ มันจะเกิดผลในแง่ของนอกจากการพัฒนาสังคมแล้วเนี่ย ก็จะเกิดการในแง่ของการกำกับควบคุมดูแลการบังคับใช้เพราะระบบสาธารณะเนี่ยยืนยันว่าในเชิงของฐานข้อมูลในเชิงของศูนย์ประวัติเรียนว่ากรมการขนส่งทางบกเนี่ยจะมี ในข้อมูลนะฮะของ ทุกคนของทุกคันของทุกประเภทที่อยู่ในระบบสาธารณะอันนั้นก็คือในระบบของการจดทะเบียนเราสามารถที่จะติดตามแล้วก็ เขาเรียกว่าสร้างคุณภาพของการให้บริการได้อย่างมั่นใจนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยจะเกิดประโยชน์สูงสุดในแง่ของการพัฒนานะฮะและที่สำคัญก็คือเราจะสามารถตอบโจทย์ในเชิงของ การปฏิรูปเส้นทางเพื่อการให้บริการสาธารณะที่เชิงคุณภาพนี่นะฮะ ตรงนี้จะ เกิดประโยชน์สูงสุดคือการได้รับความร่วมมือการได้รับความ แจ้งข้อมูลการที่ทำงานร่วมกันการที่ มาให้คำแนะนำข้อแนะนำและก็มีการแลกเปลี่ยนกันนะฮะระหว่างประชาชนผู้ใช้บริการเองแม้แต่ผู้ประกอบการผู้ให้บริการนะครับการที่กรมการขนส่งทางบกซึ่งเป็นตัวแทนของภาครัฐเนี่ยถ้าเราได้ข้อมูลอย่างครบถ้วนได้การแสดงความคิดเห็นอย่างครอบคลุมสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถตอบโจทย์ได้ เกิดความลงตัวในแง่ของ การปฏิรูปเส้นทางและก็การให้บริการในภาพรวมในที่สุดนะครับ